โดยสรุปอย่างที่คุณคณินพูดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าท่านก็ลงรายละเอียดไปเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะในประเด็นต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าถ้าเพื่อพูดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเราเข้าใจง่ายๆก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้52550เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตย
ยังไงครับ
นะครับ มันเป็นรัฐธรรมนูญของ ระบอบอำมาตย์ ถ้าจะพูดกันอย่างนั้นเลยก็อาจจะชัดเจนขึ้นเพียงแต่ชื่อมันเท่านั้นเองว่าเป็นชื่อว่าระบอบประชาธิปไตย นะฮะ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าหลักการแบ่งแยกอำนาจ นะซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
มันถูกทำให้ เกิดการ ไม่เท่าเทียมกันระหว่างอำนาจสำคัญสามอำนาจที่เรารู้ก็คืออำนาจอธิปไตยมีนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและอำนาจตุลาการนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าอำนาจตุลาการนั้นเป็นอำนาจ สูงกว่า อีกสองอำนาจ อย่างเช่นกรณีที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้อย่างที่คุณภาคภูมิได้เกริ่นนำไปตั้งแต่ตอนต้น
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ออกคำสั่งมา ให้รัฐสภาหยุดการดำเนินการได้ ก็แสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจเหนือกว่าอำนาจอื่น ทั้งที่อำนาจตุลาการเนี่ย ไม่ได้มีที่มาจากประชาชนนะครับ เพราะตุลาการส่วนใหญ่นั้นเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย ก็มีที่มาคือ เรียนกฎหมาย สอบให้ผ่านนิติบัณฑิต
ครับ
แล้วก็สอบเป็นผู้พิพากษาตุลาการกันนะครับอันนี้ประชาชนไม่ได้มีโอกาสเลือกเลย แต่กลับปรากฏว่า มีอำนาจเหนือกว่าอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร ซึ่งตามหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่นักการเมืองไทยก็จะบอกว่ายึดมั่นในระบอบรัฐสภา
ครับ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งทางพรรคฝ่ายค้าน นะครับ ถ้าเป็นระบอบรัฐสภาเนี่ยหลักสำคัญที่สุดเขาต้องถือว่าอย่างของอังกฤษเนี่ยนะฮะ อำนาจสูงสุดของประชาชนเนี่ยต้องอยู่ที่รัฐสภา นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ยังมีอำนาจพิเศษเป็นอำนาจที่สี่ขึ้นมาอีก นะ
ครับ
คือเรียกว่าเป็นอำนาจขององค์กรอิสระ เรามีองค์กรอิสระหลายองค์กร ซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยก็อยู่ในฐานะ ที่มีอำนาจที่จะเรียกว่า เป็นกับดักที่จะทำให้ ผู้ที่ อะไรทำให้รัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายบริหารหรือทำให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะทางฝ่ายสภาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตกลงไปในหลุมพรางหรือกับดัก ซึ่งองค์กรอิสระต่างๆเหล่านี้นะท่าน วางของท่านไว้นะเพราะท่านมีได้รับการติดอาวุธ ชนิดที่เรียกว่าสามารถที่จะล้มล้าง รัฐบาลหรือล้มล้างสภาก็ได้ทั้งนั้นนะ อย่างการ มีอำนาจที่จะ ยุบพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะทั้งพรรคเลยอย่างเงี้ยซึ่งเรามีผลทำให้รัฐบาลล้มเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะฮะและหลักการต่างๆตามที่เอานำมาบรรจุไว้เนี่ย มันล้วนแล้วแต่เป็นหลักการที่พูดกันง่ายๆเลยคือมันไม่เป็นประชาธิปไตย แล้วมันทำให้ฝ่ายเนี่ยซึ่งเราเรียกรวมๆแล้วก็คือฝ่ายอำมาตย์
ครับ
ตัวแทนของฝ่ายอำมาตย์ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาชนเนี่ย มีอำนาจมากกว่า ผู้ที่เป็นตัวแทนของประชาชน ซึ่งได้รับการเลือกตั้งมาโดยประชาชนอยู่ที่รัฐสภา
ครับ
ทำให้รัฐสภาเนี่ยกลายเป็นว่าอ่อนแอที่สุดเลยด้วยซ้ำไปว่าที่จริงแล้วเพราะถ้าถูกยุบพรรคตูมเดียวเท่านั้นก็กระเจิดกระเจิงกันไปหมดอำนาจบริหารเองนี่ก็จะต้องถูกจำกัดอยู่ตลอดเวลาเพราะจะต้องถูกเข้ามาตรวจสอบอยู่ได้ตลอดเวลานะฮะและที่มาขององค์กรอิสระแต่ละองค์กรคืออย่างที่พูด
ครับ
ก็ไม่แตกต่างจากทางตุลาการ นะฮะก็มีระบบการสรรหา ซึ่งคนเพียงไม่กี่คนก็เลือกพวกนี้เข้ามาแล้วก็ยังมีสวสรรหาอีกอย่างที่เราก็รู้กัน
อาจารย์พนัสก็เลยมองว่า
สวก็มีสองพวกนะฮะ
ควรจะต้องแก้ ควรจะต้องปรับตรงนี้
แน่นอนนะเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้มันรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ ก็อันนี้เป็นเหตุผลของทั้งสองท่านนะฮะที่จะต้องอาจจะต้องแก้กันสำหรับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะฮะแต่ทีนี้ว่ากระบวนการของการแก้ไขที่ดำเนินมาแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าต้องชะลอลงไปท่อนหนึ่งนะฮะกับวาระที่3ที่ค้างอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าจะแก้ไขกันอย่างไรให้
ใช่ไหม
เรียบร้อยที่สุดแล้วก็เกิดความขัดแย้งน้อยที่สุดนะฮะจากมุมมองของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับตอนนี้พักสักครู่ครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกับรายการพิเศษของสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับเดินหน้าประชาธิปไตยแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราอยู่กับอาจารย์คณินและก็อาจารย์พนัสนะครับเมื่อสักครู่คุยกันไปถึงเรื่องของความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะทั้งสองท่านก็ได้อธิบายเหตุผลให้ฟังกันทีนี้ก็มาต่อกันถึงเรื่องของกระบวนการแก้ไข
ครับ
นะครับซึ่งขั้นตอนต่างๆก็ต้องอยู่ที่รัฐสภาใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับก่อนที่จะไปถึงกระบวนการแก้ไขนะครับขออนุญาตเสริมท่านอาจารย์พนัสสักนิดหนึ่งฮะเรื่องโครงสร้างทางอำนาจนะตรงนี้มันเป็นปัญหามากเลยนะครับเพราะว่าก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะครับว่าระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยเขาเรียกว่าระบบรัฐสภา
ครับ เชิญครับ ครับ ครับ
ความสำคัญสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่รัฐสภา ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าตามโครงสร้างของรัฐธรรมนูญปี 50 ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับมันสืบเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้วก็สืบเนื่องมาจากบรรดาบทเฉพาะบรรดาประกาศคณะปฏิรูปการปกครองนะครับมันก็เลยทำให้โครงสร้างทางอำนาจเนี่ยซึ่งปกติควรจะแบ่งแยกออกเป็น3ฝ่าย
ครับ
อำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารอำนาจตุลาการหรือซึ่งทั้ง3ฝ่ายนี้ต้องเป็นอิสระต่อกัน ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีความต้องสามารถที่จะตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันได้ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
แล้วแบกภาระไว้มากฝ่ายนิติบัญญัติก็แบกภาระไว้มากเพราะจะต้องผลิตกฎหมายใช่ไหมครับเอามาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองในขณะเดียวกันฝ่ายบริหารก็แบกภาระเอาไว้มากเพราะฉะนั้นความคล่องตัวนี่มันต้องมีใช่ไหมครับแต่ว่าตามโครงสร้างของรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันก็เลยทำให้แทนที่จะแบ่งอำนาจเป็น3ฝ่ายกับแบ่งเป็น4ฝ่ายใช่ไหมอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารแล้วก็ยังอำนาจตุลาการ
ครับ
นะแล้วยังมีอำนาจที่4เลยคือบรรดาองค์กรอิสระอย่างที่ท่านอาจารย์พนัสพูดไปใช่ไหมครับแต่นี้ถ้าดูตามโครงสร้างจริงๆแล้วนี่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอา4โครงสร้างของ4องค์กร4อำนาจอธิปไตยเนี่ยมาวางเรียงกันปรากฏว่า ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วมีแบกภาระเอาไว้เยอะมากและต้องรับผิดชอบอะไรต่างๆมากมายนะครับกลับกลายเป็นลูกไก่ในกำมือเหมือนตกอยู่ในวงล้อม มองไปทางข้างหนึ่งนะครับศาล ฝ่ายตุลาการอำนาจมากมายเหมือนเดิมนะอำนาจเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลเลยในขณะเดียวกันมองไปทางขวาใช่ไหมครับทางปีกทางขวานั้นบรรดาองค์กรอิสระกกต.ปปช.คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดิน4ยักษ์ใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งทั้ง4องค์กรเนี่ยมีอำนาจที่จะไปสรรหาสว ได้จำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของสมาชิกวุฒิสภาใช่ไหมครับที่สำคัญและที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าเมื่อกี้ท่านอาจารย์พนัสพูดไปบอกว่าองค์กรอิสระเนี่ยมาจากการสรรหาของบรรดาศาลอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่แท้ที่จริงอ่ะเขียนหลอกเอาไว้เฉยๆ
ครับ
เอาก็จริงๆแล้วเนี่ยไปเขียนไว้ในบทเฉพาะกาลครับ บอกว่าไอ้บทบัญญัติที่ให้มีการสรรหาคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการปปช.ผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการตรวจการแผ่นดินนะฮะ
ครับ
ที่5ใน7มาจากศาลนะครับ ไม่ต้องใช้หรอกครับ เพราะว่าให้บุคคลองค์กรที่ได้รับแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารหลัง 19 กันยายน 2549 กกต.ปปช.กรรมการตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้รับตำแหน่ง แล้วมีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญไปจนกว่าจะครบวาระซึ่งหมายความว่ากกต.นะครับไปครบวาระเอาเมื่อปี 2556 แล้วปปช.เนี่ยจะไปครบวาระเอาเมื่อปี 2558 เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งหมดโครงสร้างทางอำนาจแบบนี้นะครับมันทำลายระบบการเมือง
ครับ
แล้วไม่มีทางที่บ้านเมืองจะมีเสถียรภาพเกิดขึ้นมาได้แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารซึ่งมีภาระความรับผิดชอบหนักหนาครับตกอยู่ภายใต้วงล้อม ตกเป็นเบี้ยล่างตกกลายเป็นลูกไก่ในกำมือ ลองดูง่ายๆสิครับว่าสวสรรหาคนเดียวนะเพียงคนเดียวนะครับมีอำนาจถึงขนาดที่จะยื่นให้กกต.ก็ดีศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับสั่งยุบพรรคหรือสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค
ขอถอนนายก
นะฮะปรากฏว่า ศาลรวมทั้งองค์กรอิสระนี่นะครับจะเป็นองค์กรเดียวในโลกนะครับจะเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่ใช้คำสั่งศาลเนี่ยนะครับล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการตอกย้ำขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขพูดถึงกระบวนการการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันในมาตรา
ครับ
291 ใช่ไหมครับระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าสสจำนวน1ใน5
ครับ
สสกับสวจำนวน1 ใน 5 คณะรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็ประชาชน 50,000 คนมีสิทธิ์เข้าชื่อ ตรงนี้ความหมายของมันก็คือเป็นเอกสิทธิ์ละ ใช่ไหมครับเป็นเอกสิทธิ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่พูดกันบอกว่าบรรดาสสสวที่ยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญจะถูกถอดถอนนะผมว่าเขาไม่เข้าใจ แต่แท้ที่จริงนะเริ่มต้นตามกระบวนการของรัฐธรรมนูญเนี่ยถือเป็นเอกสิทธิ์แล้วแล้วก็ปรากฏว่ากระบวนการของรัฐสภาก็ได้พิจารณากันมาตลอดวาระที่1รับหลักการใช่ไหมครับ
ครับ
ไปวาระที่2ก็ตั้งกรรมาธิการแล้วก็กลับมาพิจารณากันในสภาเสร็จวาระที่2เนี่ยนะครับก็ให้รอไว้15วัน ใช่ไหมครับ
ครับ
รอไว้15วันตามกำหนดเดิมเนี่ยประธานรัฐสภานัดไว้วันที่5มิถุนายน นะฮะเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปตามมาตรา291เนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับเวลานี้นะฮะรัฐสภากำลังใช้อำนาจตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
วันอังคาร
เวลานี้อำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับอยู่ในมือของรัฐสภา นะฮะฝ่ายตุลาการหรือฝ่ายบริหารไม่สามารถที่จะเข้ามาแทรกแซงได้เลยใช่ไหมแล้วฝ่ายรัฐสภาเนี่ยนะครับโดยสวกับสสรวมกันเนี่ยได้ใช้อำนาจตรงนี้แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของมันตลอดในวาระที่2เนี่ยซึ่งดูเหมือนว่าแหมยืดยาดเหลือเกินมีการถ่วงเวลามีอะไรต่างๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นไปตามกระบวนการใช่ไหมครับจนกระทั่งจบวาระที่2ไปแล้วรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ว่าจบวาระที่2ไปแล้วนี่ต้องรอไว้15วัน
ครับ
นะฮะหลังจาก15วันไปแล้วเนี่ยก็ต้องลงมติในวาระที่
ครับ
3แต่อยู่ๆนี่นะครับก็เกิดวันนี้เองอ่ะเมื่อ2วันนี้เองฮะว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกมีมติรับคำร้องของผู้ที่ร้องจะมี 4-5 กลุ่มหรือมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
รับคำร้องว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา29ดอน เห็นไหมครับก็เป็นหัวหน้าฝ่ายตุลาการเท่านั้นเองแต่ทำไมเนี่ย ส่งหนังสือเหมือนกับกระดาษแผ่นเดียวเนี่ยนะครับ ทำนองออกมาเป็นคำสั่งว่าให้รัฐสภาเนี่ยชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามกระบวนการตรงนี้ไว้ก่อนใช่ไหมครับรอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตรงนี้ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเวลานี้กระบวนการทางรัฐสภาเนี่ยมันดำเนินการมาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
ทุกถ้อยความเลยทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ แต่ทำไมนะครับอยู่ๆเนี่ยศาลซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการใช่ไหมครับทำไมถึงจะใช้อำนาจมาแทรกแซงตรงนี้แล้วหลังจากการแทรกแซงตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดผลอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับอาจจะคิดแต่เพียงว่า คิดเอาเองว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโน่นเปลี่ยนแปลงนี่อะไรต่างๆอาจจะคิดกันไปเองหรือเปล่าแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าความไม่ยอมรับในกระบวนการที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับถ้าทุกคนยอมรับตามกระบวนการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วมันก็ไม่มีปัญหาศาลท่านก็ควรจะต้องมองว่าท่านเป็นฝ่ายตุลาการ อะไรนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับอำนาจของท่านเป็นต้นว่ารัฐสภาเนี่ยให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ
ครับ
หรือแม้แต่ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไปแล้วนี่นะครับก็จะต้องเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนั้นก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนี่ยนะครับมันมีข้อความซึ่งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ แต่นี่มันไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัติ
แต่คราวนี้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าตามมาตรา 68 ถ้ามีผู้ที่สงสัยว่าจะมีการกระทำที่จะล้มล้างการปกครองล้มล้างรัฐธรรมนูญก็สามารถยื่นให้ตรวจสอบก่อนได้ อาจารย์พนัสตรงนี้มองยังไง
ก็ต้องเป็นกรณีซึ่งมีบุคคลหรือพรรคการเมืองนะฮะ
ครับ
มาตรา 68 เนี่ยเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
หรือกระทำการอย่างใดๆก็ตามเพื่อให้ได้อำนาจ การปกครองนะฮะ
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยมาโดยไม่เป็นไปตามบทบัญญัติหรือไม่เป็นไปตามครรลองของรัฐธรรมนูญนี้นะครับต้องปรากฏข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อน
ครับ
ในข้อเท็จจริงเท่าที่เราทราบกันก็คือว่าการดำเนินการที่ทางสวกลุ่ม 40 เท่าที่ทราบนะก็คือสวกลุ่ม 40 เท่านั้นที่ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ย ท่านมองว่าสิ่งที่ กำลังดำเนินการกันอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
นะฮะ เพื่อจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรา 291 นะฮะและการแก้ไขนี่ก็เพื่อที่จะให้มีสสลขึ้นมา แล้วสสลนี่ก็จะไปยกร่างจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับอันเนี้ยทางคนที่เข้าไปยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ย เขาเห็นว่า อันนี้นี่เท่าที่ฟังมานะฮะผมคิดว่าในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมยังไม่เห็นชัดเจนว่าในที่สุดท่านอ้างฐาน
ครับ
นะฮะอำนาจของท่านเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยมาตราใด แต่ตอนแรกข่าวที่ออกมาคือตามมาตรา 68 อย่างที่คุณถาม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าการที่สภาผู้แทนราษฎรดำเนินการตามรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เนี่ย มันหนึ่งมันเข้าข่ายว่าเป็นการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยตรงไหน หรือสองมันเป็นการดำเนินการเพื่อให้ได้อำนาจมาโดยผิดต่อรัฐธรรมนูญยังไง
ครับ
เพราะนี่เขาก็ทำตามรัฐธรรมนูญ เพียงแค่นี้นะในแง่เนื้อหาเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่เข้าข่ายมาตรา 68 อยู่แล้ว นะฮะแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ตามมาตรา 68 ในวรรคถัดมาเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคนที่ไปพบเห็นการกระทำซึ่งจะเป็นการล้มล้าง รัฐบาลล้มล้างระบอบการปกครองเนี่ย
ครับ
นะเขาก็มีสิทธิที่ว่านี้คือสิทธิที่จะไป ร้องต่ออัยการสูงสุด ให้ทำการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็กฎหมาย 68 ก็บอกต่อไปบอกว่าและนะให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัยว่ามันเกิด
ครับ
กรณีเกิดเรียกว่าเป็นการกระทำอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆหรือไม่การล้มล้างหรือการพยายามที่ให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองซึ่งไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีปัญหา คือฝ่ายที่เขาไปยื่นเนี่ยสวที่ท่านไปยื่นเป็นผู้ร้องเขาไปยื่นตรงกับศาลรัฐธรรมนูญเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าโดยที่มาตรา 68 เขียนเงี้ยแสดงว่าเขามีสิทธิที่หนึ่ง ยื่นต่ออัยการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็สองอัยการจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบหรือสอบยังไงก็ไม่สนใจ
อืม
เขาก็ไปยื่นตรงต่อศาลได้เลยเพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่าแล้วจะให้ไปยื่นที่อัยการทำ
ครับ
<laughs> ไม
เอาละเอาเป็นว่าณขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติแล้ว
นะฮะ เดี๋ยวผมยังไม่หมดนะครับ
เดี๋ยว
ทีนี้ต่อมาเนี่ยข่าวเท่าที่ดูเนี่ยต่อมาก็มีความรู้สึกว่าจะเบี่ยงไปเป็นว่า
ครับ
อันที่จริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาต่อช่วงหน้าได้ไหมฮะเพราะว่าเราต้องพักกันก่อนนะฮะ
ที่จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
เพราะว่า
มันกลายเป็นอย่างประเด็นมันตรงนี้
เดี๋ยวต้องคุยกันต่อด้วยว่าแล้วถ้าเอาละในเมื่อขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติชัดเจนนะครับว่ารับคำร้องไว้แล้ว
ครับ
รัฐสภาต้องดำเนินการตามไหมถ้าไม่ดำเนินการตามรัฐสภา
จะเกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นหรือถ้าดำเนินการตามนะฮะการชะลอไว้การต้องไปหยุดลงชั่วคราวตรงนี้ จะส่งผลเสียหายอะไรอย่างไรหรือไม่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเราค้างกันอยู่ที่ว่าเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติในการรับคำร้องเกี่ยวกับการร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 นะครับของรัฐสภาว่าอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ให้ชะลอไว้ก่อนมาคุยกันต่อนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับว่าเอ๊ะแล้วตกลงแล้วรัฐสภา จะดำเนินการต่ออย่างไรนี่ฮะ ชะลอไว้ก่อนหรือว่าจะต้องเดินหน้าต่อยังไง
ครับคือ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ควรจะต้องวิเคราะห์ว่าเราต้องเคลียร์ก่อน นะฮะข้อหาฉกรรจ์นะฮะ
ครับ
ก็รู้สึกจะมี2ประเด็น ประเด็นหนึ่งก็คือว่า ข้อหาว่าแก้ไขตามมาตรา 291 เนี่ยนะครับ
ครับ
มันแก้ไขทั้งฉบับไม่ได้ เขาตีความว่าอย่างนั้น นะฮะ ข้อหาอีกข้อนะข้อหาหนึ่งก็คือว่ามันไปขัดต่อมาตรา 68 เพราะมันจะเข้าข่ายเป็นการกระทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นการกระทำเพื่อล้มล้างการปกครองอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราต้องเคลียร์ปัญหาแรกซะก่อน ที่บอกว่าแก้ไขตามมาตรา 291 เนี่ยหมายถึงว่าเริ่มต้นเนี่ยถ้ากระบวนการในการเสนอเป็นญัตติใช่ไหมครับ
ครับ
ทางนี้ภาษาทางรัฐสภาเขาเรียกเอกสิทธิ์ เป็นเอกสิทธิ์แล้วใครจะมาลบล้างไม่ได้ใช่ไหมครับเขาเข้าชื่อเสนอไปก็มี4กลุ่มนะสสสวรวมกันแล้วก็คณะรัฐมนตรีแล้วก็ ประชาชน 50,000 คนใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อเสนอเข้ามาแล้วตามกระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับตามมาตรา 291 เนี่ยนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหมายถึงอะไรครับหมายถึงจะแก้ไขมาตราเดียวก็ได้3มาตราก็ได้หรือทั้งฉบับก็ได้
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพอเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมอยู่แล้วใช่ไหมคณะรัฐมนตรีก็เสนอสสสวก็คือครบถ้วนตามมาตรา 291 ทุกอย่างใช่ไหมครับต่อจากนั้นเนี่ย นะเขาจะแก้ไข มาตราใดมาตราหนึ่งก็ได้หรือทั้งฉบับก็ได้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ก็มองเห็นแล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ใช่เพียงแค่มาตราใดมาตราหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
มันทั้งหมดโครงสร้างทั้งหมดแต่แทนจริงๆแล้วเนี่ยรัฐสภานะมีอำนาจนะฮะ มีอำนาจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญอำนาจสูงสุดอยู่ที่รัฐสภาใช่ไหมครับแต่ว่าแทนที่รัฐสภาเนี่ยจะใช้อำนาจนี้ในการแก้ไขเอง เขามีสิทธิ์นะครับถ้าเขาจะแก้ไขเองเนี่ยเรียงไปทีละมาตราเลยทั้งฉบับเลย
แก้กันเองได้เลย
ได้ฮะเขามีอำนาจเต็มที่อยู่แล้วมาตรา
ไม่ต้องตั้งสสรก็ได้
ตามมาตรา291นี่แหละครับแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นน้ำใจ
ครับ
นะฮะเป็นน้ำใจของรัฐสภาชุดนี้เพราะว่ารัฐสภาชุดนี้อาจจะคิดว่าตนเองมีส่วนได้เสียกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้อาจจะถูกมองว่าแก้ไขเพื่อตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับเขาก็เลยคิดว่าอย่ากันนั้นเลยนะฮะ ควรจะตั้งสสรที่มีที่มาซึ่งมันชอบธรรมกว่า นะฮะก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มาจากการ คัดเลือกของรัฐสภาซึ่งเป็นนักวิชาการอีกส่วนหนึ่งรวมกันแล้วให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไปจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ตรงนี้รัฐสภาปัจจุบันเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยฮะไปจะไปรู้ไปเห็นหรือจะไปคาดการณ์ล่วงหน้าหรือจะไปฝากไว้ว่าน้องๆสสรนะช่วยฝากประเด็นนี้ประเด็นนี้อะไรด้วยไม่มีสิทธิ์เลย
ครับ
นะพูดง่ายว่าปล่อยมือไปเลยฮะ ปล่อยมือไปอยู่กับสสรและกระบวนการในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับของนี้ของสสรเนี่ยนะครับก็บังคับไว้เลยต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชน
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่ากระบวนการตรงนี้เป็นการร่วมกันของสสร กับประชาชนใช่ไหมครับเมื่อร่างรัฐธรรมนูญเสร็จทั้งฉบับแล้วนี่นะครับแทนที่จะต้องกลับมา ที่รัฐสภาอีกอย่างที่บางคนเรียกร้องเห็นไหมที่เขาเรียกร้องเนี่ยผมเข้าใจว่าอยากจะมีเอี่ยวอยากจะมีส่วนอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ซึ่งเป็นมีส่วนได้เสียเพราะฉะนั้นการที่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 291 เนี่ยบอกว่าหลังจากที่สภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เอาไปให้ประชาชนออกเสียงประชามติ แล้วยังให้เวลาด้วย
ครับ
ให้เวลาตั้ง 90 วันนะใช่ไหมครับในระหว่างนั้นนะครับฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยสื่อมวลชนทุกสาขาวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์มาช่วยกันเต็มที่เลยจนกระทั่งเนี่ยในที่สุดก็ไปเลือกตั้งกันไปโหวตว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบผมว่ากระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการที่ชอบธรรมกว่าดีกว่า แล้วที่สำคัญที่สุดคือศักดิ์สิทธิ์กว่า นะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผมมองอาจจะมองในแง่ดีมากเกินไปก็ได้เลยมองว่าหลังจากที่เราผ่านกระบวนการตรงนี้ไปจนกระทั่งมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนี่นะครับความสามัคคีของคนในชาติก็จะกลับคืนมาเสถียรภาพทางการเมืองก็จะกลับคืนมาปัญหาอะไรต่างๆที่เคยทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เคยเป็นปัญหาในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับคืนมาหมด
อันนั้นอนาคตยาวๆ
ก็
แต่ว่าณขณะนี้ยังอยู่ที่วาระที่ 3 ยังไม่รู้ว่าจะได้พิจารณากันเมื่อไหร่
เราต้องมองไว้ฮะเราต้องมองไว้ นั่นเนี่ย ทีนี้มาถึง
ตรงนี้นะฮะรัฐสภาจะเอายังไงดีฮะ
คำสั่ง ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมมองว่า
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมได้รวบรวมมาแล้วนะครับ
ครับ
อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีทั้งหมดประมาณ
ครับ
23 ข้อ
อืม
ตรวจดูทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ
ครับ
ทุกซอกทุกมุมเลยดูนะครับว่าอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมาสั่งให้รัฐสภาชะลอ การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่3นี่นะครับ
ครับ
ไม่มีเลยครับไม่มีตรงไหนเลยนะครับแล้วก็เห็นไปโผล่ที่มาตรา 68 เอาก็จริงแล้วมาตรา 68 เนี่ยก็ไม่ตรง
อืม
ใช่ไหมครับเพราะการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยไม่ใช่วิถีทางที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ความหมายที่เราพูดกันตั้งแต่ตอนเป็นสสร40 นั่นก็คือการรัฐประหารครับ แต่ว่าเวลานี้เขาเอามาแปลความเป็นว่าไอ้การทุจริตเลือกตั้งใช่ไหมเป็นการนำมาซึ่งอำนาจได้มาซึ่งอำนาจโดยวิถีทางที่ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆสุดแล้วแต่จะไปแปลความกันไปที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ครับ
ในเมื่อ คณะศาลรัฐธรรมนูญนี่นะครับไม่ได้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเลย นะแล้วถ้ามีอำนาจที่เกี่ยวข้องมันก็จะกลายเป็นว่าองค์กรที่เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจเหนือรัฐสภา
อืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่าระบบรัฐสภาของเราเนี่ยถูกทำลายไปจนสิ้นเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับว่าคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ชอบด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น ในเมื่อประธานรัฐสภาและรัฐสภาเนี่ยดำเนินการมาตามกระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ทุกย่างก้าวเลย แม้กระทั่งวาระ2เนี่ยมันช้านานเกินไปหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในกระบวนการของมัน
ครับ อืม
มาจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ารัฐสภาต้องเดินหน้าต่อไป
อืม
ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่า ศาลรัฐธรรมนูญ นะมามีอำนาจที่จะสั่งให้รัฐสภาชะลอได้ไม่ชะลอได้ตรงนั้นจะกลายเป็นวิกฤตของชาติทันทีนะ
อืม ครับ อาจารย์พนัสเลยครับเรื่องนี้ถ้าจะมองไปแล้วจะเปรียบเหมือนกับกรณี มีคนไปฟ้องศาลปกครองแล้วศาลปกครองรับแล้วก็ให้คุ้มครองชั่วคราวไว้ก่อนอย่างนี้ได้ไหม
อันที่จริงศาลรัฐธรรมนูญเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังไม่ยืนยันก็คือต้องได้อ่านคำวินิจฉัยทั้งหมดซะก่อนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าศาลรัฐธรรมนูญไปเอากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาอนุโลม
ครับ
เพื่อที่ออกคำสั่ง ซึ่งอันนี้ถ้าเทียบกับศาลปกครองก็เรียกว่าคำสั่งห้ามชั่วคราว
อืม
นะซึ่งผมเองผมคิดว่าทำไม่ได้ เพราะว่า
ครับ
มันเกินกว่าอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญไว้
อืม
และอำนาจหลักของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตามที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้เนี่ยก็คือการวินิจฉัยว่า บทกฎหมายใดเนี่ย มันมีข้อความ หรือเนื้อความ ขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
นะฮะเพราะนั้นถ้าจะอ้างอย่างที่มีการ เบี่ยงกันออกมาแล้วเนี่ยนะฮะว่าไม่ใช่มาตรา
ครับ
68 เนี่ย แต่เป็นเรื่องว่าต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย อันนี้ มันก็ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจที่พิจารณาแต่เพียงกฎหมาย
ครับ
ไอ้กฎหมายในที่นี้เนี่ยนะฮะมันคือพระราชบัญญัติ
ร่างพระราชบัญญัติ
ร่างพระราชบัญญัติเท่านั้น
อืม
หรืออาจจะเป็นถ้าเป็นกฎหมายระดับรองไป เท่าที่เรารู้กันคือเป็นอำนาจของศาลปกครอง
ครับ
ที่เป็นผู้วินิจฉัยนะเพราะนั้นถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะขัดกับรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ถึงแม้ถึงถ้าสมมุติว่าจะมีการขัดจริงเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัย แล้วถามว่าเป็นอำนาจของใครผมว่าอำนาจนี้คืออำนาจของรัฐสภา เพราะอำนาจในการที่จะ จัดทำรัฐธรรมนูญหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยเป็นอำนาจของรัฐสภาเท่านั้น
ครับ
ถ้ากลับไปดูนะฮะ ใน การแก้ไข รัฐธรรมนูญ 2534 เนี่ย เพื่อมาตรา 211 นะเพื่อจัดตั้งให้มีสสรรุ่นผมขึ้นมาเนี่ย จะเขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมายังไงเนี่ยนะที่จะต้องมีการตีความ
ครับ
ให้เป็นอำนาจของสภารัฐสภาที่จะต้องเป็นผู้ตีความ
ครับ
ว่าไอ้ร่างรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันขัดกับหลักการอะไรต่างๆยังไงหรือไม่ซึ่งถือว่าเป็นหลัก ทั่วไปของกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนะฮะเขาถือเป็นอำนาจของรัฐสภาเพราะนั้นมันมีแนวทาง อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ว่าเรื่องการพิจารณาว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยชอบหรือไม่ชอบ นะฮะชอบด้วยหลักการของกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่สามารถที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจโดยเด็ดขาด และโดยในเชิงทฤษฎีเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ผมก็เชื่อว่าต้องเป็นทฤษฎีกฎหมายมหาชนและทฤษฎีกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย ในระหว่างองค์กรเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจประชาชนเนี่ยนะครับ เขาไม่มีการให้อำนาจถึงขั้นที่ว่าให้องค์กรเนี่ย ไปสั่งให้อีกองค์กรหนึ่งเนี่ย หยุดดำเนินการซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ขององค์กรนั้น อันนี้มันผิดหลักผิดหลักการผิดทฤษฎีไปทั้งหมดเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเช่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ให้มีอำนาจในการพิจารณาเนี่ยก็คือพิจารณาว่ากฎหมายที่สภานิติบัญญัติออกมาเนี่ย มันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ไม่ได้ไปไม่ได้บอกให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่จะบอกเลยบอกเอ้ยนี่มีคนมาฟ้องใช่ไหมว่ากฎหมายที่เธอจะออกเนี่ยมันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นสั่งยุติ ไม่ให้ อะไรสภาพิจารณาต่อไป
ครับ
อย่างนี้สั่งนี้ไม่ได้
ครับ
จะทำแต่พิจารณาได้ก็ต่อเมื่อเขา ดำเนินการของเขาจนเสร็จสิ้นแล้วแล้วเกิดมีใครเห็นว่ามันขัดนะฮะแล้วทางรัฐธรรมนูญให้อำนาจไว้เนี่ยนะฮะว่าจะต้องให้ศาลสามารถที่ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้ก็ใช้สิทธิ์กันไปตามนั้น
ครับ
การวินิจฉัยก็เป็นการวินิจฉัย ผลของการดำเนินงาน
ครับ
ของสภารัฐสภาออกมาว่ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
ก็ เอาเป็นว่าทั้งสองท่าน
ไม่ใช่ไปสั่งว่าให้องค์กรนี้เขาหยุดการดำเนินหน้าที่ตามการใช้อำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญของเขาตามไม่ได้ครับ
ครับ ทั้งสองท่านเห็นตรงกันว่าต้องเดินหน้าต่อแต่ทีนี้ถ้ารัฐสภาไม่เดินหน้าต่อนะฮะจะส่งผลเสียหายอย่างไรนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับว่าที่สุดแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างในท้ายที่สุดถ้าแก้ไขกันได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในช่วงหน้าครับ